โอเคขอบคุณนะครับ
ไปฉันถ่ายแล้วฉันถ่ายแล้ว วันนี้ก็มาถ่ายใหม่ที่เมื่อกี้ ติ๊บคนแม็กซี่
ครับพวกเราจะตั้งใจทำพวกเรา
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ได้เลยอยู่ด้วยกันได้เลย เชิญเลยครับ
ได้ไหมอ่ะ
ครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วกล้องตัวเราเล็กอยู่ด้วย นี่ไงพี่มาลงต่อไป เนี่ยเนี่ยเนี่ยต่อทางนี้ไป
ครับ
หมดแล้วนี่ หมดแล้วเข้าไปเลย หมดแล้วหมดแล้ว เอา อ๋ออีกสองคน อ๋ออยู่รอบนอกค่ะ
ขอถ่ายอีกทีนะคะพอดี
ได้ครับ มาไปยืนตรงกลาง
นิ้งนิ้ง โอเค
กล้องกล้องครับกล้อง
ข้างหน้านี้ค่ะ พอดีเมื่อกี้ไม่ติด
หนูหมดแล้วมา อีกสองคนอีกสองคน สองคน นานๆมาที
ครับครับ
ดูตรงนี้ตรงนี้หมดก็หมด
นะคะ เฮ้ยเดี๋ยวหมด
ไอเราไอเราไม่ทัน
เออเราจะบ่อย
ครับขอบคุณครับ
คนเดียวละ
พี่พี่เจครับ
หมดแล้วนะมาลูกมา
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
หมดแล้ว
ครับขอบคุณครับเชิญครับ
เขาจะถ่ายแม่ลูกของเขา
เอ้า ไม่เป็นไร เรารออยู่นี่เนี่ย
เราอยู่นี่แป๊บเดียวเจ๊ไม่กลับ
เดี๋ยวรอแป๊บ
ให้เขาหมดก่อนให้เขาหมด
ไม่เป็นไรนี่เจอบ่อย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่น้ำไม่ต้องก็ได้คุณเจ๊ เอาต้องถ่ายด้วยเหรอ
สวัสดีครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์เลยนะครับ
เออยังไม่เห็นพี่นายอีกเหรอโอเค ค่ะ
ฝากพวกเราเบอร์สามทั้งสองใบนะฝากด้วยนะครับ
โอเคนะตามนั้น
แม่ไปไหนคะ
ไปชมให้จอ ให้ใจเลยนะครับ
อ๋อ
ห้าโมงเย็น
เออวันที่
วันอาทิตย์ห้าโมงเย็นนะอย่าลืมนะ วันอาทิตย์ห้าโมงเย็น
ใครบ่ได้เปิดบ่ได้
เราด้วยนะขอช่วยพวกเราประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ ขอบคุณมาก ได้ไหนไหน
ต้องไหนต้องไหนต้องไหนก่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่แน่นี่แน่นี่
มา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  อยากถ่าย อานะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวหมอนครบมันนะอายุมันครบ
เอาก่อนเร็วๆ เอฟ ซี เอฟ ซี
แอบจัดการลูกไป
แต่ยังมาทันเวลา
ได้ได้แผ่นพับยัง ยังนะเดี๋ยวพี่เก่งให้
ไปด้วยกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณผู้ชมทุกคนเลยนะขอบคุณมากครับก็ฝากด้วย
พรนะอย่าอย่าลืมป้าพรนะ ลืมป้าพรไม่ได้นะหมอเอ็กซ์ด้วย
สัญญาจริงๆไม่รู้จะพูดยังไงถ้าชนะเนี่ยโอ้โหจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่เลยโครงการเป็นประโยชน์ประชาชนให้เต็มที่เลยนะ
ส่งให้น้องก็มาแล้วนะ
นะแล้วบอกทุกคนเชิญชวนมาเปลี่ยนแปลงด้วยกันนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ